บุกโรงงาน Kawasaki มอเตอร์เอ็นเตอร์ไพรส์กับแก๊ง Eliminator ข้างหลังผมนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับผมพล MotoRival เช่นเคยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ฮะเป็นเกียรติอย่างมากนะครับ ตั้งแต่ผมทำงานมา 10 กว่าปีเนี่ย วันนี้เราจะได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมที่โรงงาน Kawasaki ที่ระยองครับในประเทศไทยครับผม แต่ว่าที่จริงเนี่ยเราจะต้องขี่เจ้า Eliminator ไปนะครับ แต่เนื่องจากผมยังไม่พร้อมนะครับ มีปัญหาเรื่องกระดูกที่เท้าหน่อย เราก็เลยได้ผู้ช่วยนะครับในการขี่ไปฮะสำหรับใครที่อยากจะดูรับชมรีวิวนะครับ Eliminator เนี่ยผมทำไว้ตั้งแต่ 2 ปีก่อนแล้ว ตอนนั้นเราขี่ในสนามพีระครับ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้เข้าไปรับชมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยบรรยากาศเป็นยังไง แล้วก็ทำไมเราถึงต้องขี่เจ้านี่ไปมาอัปเดตกันครับ ประกอบไทยส่งทั่วโลกครับ และนี่ครับ 40,000 คันไปแล้วกับ Kawasaki Eliminator วันนี้เดี๋ยว MotoRival เราพาทัวร์โรงงานกัน
สำหรับการเข้าเยี่ยมชมโรงงานนั้นครับ เราต้องบอกว่าส่วนที่เราได้ชมจริงๆเนี่ยมีเพียงไม่ถึง 20% ของพื้นที่โรงงาน ซึ่งส่วนใหญ่ครับจะเน้นให้เราดูในรายการผลิตของรุ่น Eliminator เป็นหลักเพียงเท่านั้นครับ ที่จริงเราก็แอบเห็นรุ่นอื่นด้วยแหละ แต่ไม่สามารถนำมาขึ้นได้ครับ เนื่องจากว่าเป็นความลับของทางบริษัท ก่อนที่เราจะไปพูดถึงรายการผลิตครับ ผมขอพูดถึงภาพรวมโรงงาน Kawasaki Motor Enterprise แห่งนี้นะครับเขาก่อตั้งเมื่อปี 2540 ครับ ในวันที่ 1 ธันวาคม เรียกว่าก็เกือบ 30 ปีมาแล้วนะ โดยจัดตั้งที่ปลวกแดงจังหวัดระยอง ปัจจุบันเนี่ยมีพนักงานสูงถึง 3,138 คน แล้วก็มีทั้งสายการผลิตรถมอเตอร์ไซค์หลากรุ่นมากมายครับ มี R&D ด้วย แล้วก็มีในส่วนของ robot part ครับ แล้วก็ชิ้นส่วนอะไหล่ spare part ต่างๆ ความสำคัญเนี่ยต้องบอกเลยว่าคาวาเขาถือเป็นผู้บุกเบิกตลาดรถบิ๊กไบค์ในประเทศอย่างจริงจังนะ เพราะ 10 กว่าปีมาแล้วครับ เขาประกอบรถไม่ว่าจะเป็น 250 cc 650 cc รวมไปถึงประกอบรถบิ๊กไบค์4สูบคันแรกของประเทศไทยอีกด้วย นั่นก็คือ Z800 และปัจจุบันนี้ครับ ยังผลิตในส่วนของรถ e-Kid Bike หรือจักรยานไฟฟ้าสำหรับเด็กเล็ก รวมไปถึง Ninja E1 ZE1 Ninja 7 Hybrid Z7 Hybrid ส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกอีกต่างหาก ส่วนมอเตอร์ไซค์ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาป ICE เนี่ยเรียกได้ว่าผลิตเกือบทุกรุ่นในโรงงานแห่งนี้ครับ ยกเว้นรถซูเปอร์สปอร์ตในพิกัด 600 แล้วก็รถตัวพันต่างๆ อันนี้ยังนำเข้าจากญี่ปุ่นอยู่ โดยโรงงานในประเทศไทยเราครับ มีกำลังการผลิตสูงถึง 190,000 คันต่อปีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยอดที่จำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยคิดเป็นตัวเลขเพียงแค่ 3% จาก volume ทั้งหมดเพียงเท่านั้น นอกจากนี้ plan ในปี 2025 เนี่ยเขาตั้งเป้าส่งออกเพิ่มขึ้นอีก 10%โดย 3 ประเทศแรกที่เราส่งออกไปสูงสุดได้แก่ประเทศที่ 1 ครับ USA ประเทศที่ 2 คือเนเธอร์แลนด์ แล้วก็ประเทศที่ 3 ญี่ปุ่น เอาละครับ พอรู้พื้นฐานข้อมูลเกี่ยวกับตัวโรงงานไปคร่าวๆแล้ว ผมจะขอกลับมาพูดในส่วน part ของการได้เดินทัวร์โรงงานกันต่อครับ อย่างที่เราบอกไปว่าได้ดูเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นก็คือหลักๆเป็นลายการประกอบตั้งแต่เครื่องยนต์เฟรม จนไปถึงรถ Eliminator แบบเต็มคัน ซึ่งลายประกอบของเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ Ninja แล้วก็ Z หลังจากประกอบตัวเครื่องยนต์เสร็จครับ ก็จะมีการทดสอบตัว Engine Leak ดูว่ามีการรั่วของเครื่องยนต์หรือไม่ หลังจากนั้นครับก็มีการทดสอบติดเครื่องยนต์ดู แล้วก็เข้าเกียร์ดูว่าสามารถเข้าได้ปกติ รวมไปถึงการทดสอบดูอัตราส่วนกำลังอัดเพื่อให้ได้ตามค่ามาตรฐาน เมื่อทดสอบเครื่องยนต์เสร็จก็จะนำเครื่องยนต์นะครับไปเตรียมประกอบเข้ากับตัวชุดเฟรมรถ โดยตัวเฟรมรถเนี่ยอันดับแรกเลยเขาจะต้องมีการเดินสาย wiring ชุดไฟเข้าที่ทางด้านหน้าก่อนครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกสายเซ็นเซอร์ ABS ต่างๆ เข้าไปก่อน และจากนั้นจึงนำชุดเฟรมเนี่ยไปขึ้นบนตัว hanger หรือก็คือตัวแขวนเอาไว้ครับ แล้วก็นำชุดเครื่องยนต์เนี่ยประกอบเข้าไปตามด้วยชุด swing arm โช้คโซ่สเตอร์ แล้วก็ชุดท่อ แล้วจะมีการนำชุดตะเกียบหน้าครับ ประกอบเข้าไปรวมไปถึงตัวชุดล้อ และหลังจากนั้นก็จะตามด้วยระบบไฟครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟหน้าไฟท้าย ตัวชุดมาตรวัด แล้วก็ประกอบถังน้ำมัน รวมไปถึงปิดในส่วนของชุด fairing ด้านท้ายแล้วก็ตัวเบาะ เมื่อประกอบรถเสร็จเป็นคันแล้วครับ ก็จะทำการ Final Inspect หรือตรวจเช็คครั้งสุดท้ายโดยจะมีการส่องไฟ ดูตามชิ้นส่วนต่างๆของตัวรถว่าไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ออกมาจากลายการผลิต หลังจาก Final Inspect แล้วเนี่ยก็จะนำรถครับไปวิ่งทดสอบใน dyno เพื่อที่จะดูว่าสามารถขี่เข้าเกียร์ได้ปกติทุกเกียร์ดี เรียกว่าเป็นการจำลองครับว่าขี่ใช้งานบนถนนจริงแล้วมันปกติดี ใช้งานไม่มีปัญหาแต่อย่างใด โดยรวมหลักๆครับ เราได้เข้าไปดูลายการผลิตประมาณนี้นะ ต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านที่ไม่สามารถนำเสนอภาพในส่วนอื่นๆ ได้เนื่องจากเป็นความลับของทางบริษัทนะครับ
โอเคครับเพื่อนๆก็อย่างที่บอกนะว่าเราไปโรงงานเพื่อเฉลิมฉลองเจ้า Eliminator ครับ เป็นรถที่ประกอบในบ้านเราครบ 40,000 คัน แล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกนะฮะ ดังนั้นทริปนี้เราก็เลยต้องขี่เจ้า Eliminator 400 แต่เนื่องจากผมยังมีปัญหาเรื่องของกระดูกหักอยู่นะครับ เลยได้ทีมงานเรานะครับ คุณเอ็มมาช่วยขี่นะฮะ ก็เลยอยากจะสัมภาษณ์นิดนึงว่า Feeling การขี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะได้ขี่กันน่าจะมี100กว่าโลเลยนะครับผม
ใช่ครับ 100 กว่าโลครับไปกลับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็จริงๆตอนแรกที่พลชวนมาเนี่ยก็แบบมีความกังวลใจเพราะว่าไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาค่อนข้างนานแต่ว่าตัวเนี้ยครับรถมันมีน้ำหนักที่เบา control ง่ายก็เลยแบบ ขับสบายมากแล้วก็อีกเรื่องก็คือแบบจริงๆแล้วอะผมอะตอนที่ขี่นินจาจริงๆปกติผมขี่นินจาเท้าจะเขย่งตลอดแต่คันเนี้ยก็คือแบบเอียงรถนิดเดียวก็คือวางเต็มเท้าได้เลย ก็เป็นรถที่แบบจริงๆต้องบอกว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยดีกว่า อันเนี้ยขี่ง่ายครับก็ถ้าในส่วนของจังหวะขับขี่อะครับ ก็อัตราเร่งก็อย่างที่พลแจ้งก็คือมันเป็นเครื่องตัวเดียวกับนินจาก็เลยแบบ ไม่ค่อยกังวลแล้วก็จังหวะเร่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมาตามมือเลย ครับเครื่องแรงดีครับ
สรุปจากเอ็มนิดนึงนะครับก็คือว่าจริงๆ Eliminator ข้อดีของเขาครับที่เขาเป็นรถที่ขายดีที่สุดในญี่ปุ่นเนาะเป็นเพราะว่าเหมาะกับมือใหม่เบาะเตี้ยแล้วก็น้ำหนักเบานะครับแต่ด้วยความที่
ใช่ครับ
character ของเครื่องยนต์มาจากตัวนินจานะครับตัวนี้มาจากนินจา 400 เนี่ยดังนั้นก็คือให้อัตราเร่งที่ดีนะครับเรื่องของความแรงนี่ไว้ใจได้เลยเอาเป็นว่าเป็นรถที่เหมาะกับมือใหม่ขี่ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับอันนี้คือเป็นข้อดีที่ทำให้เขาสามารถขายได้ยอดขายบิ๊กไบค์อันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นเมื่อช่วงปีที่ผ่านมานั่นเองครับ และตอนนี้ครับคุณผู้ชมผมได้มาอยู่กับพี่วสินทร์นะครับซึ่งถือว่าเป็นลูกค้า Eliminator ตัว 400 นี่เลยครับเลยอยากจะขออนุญาตสัมภาษณ์ถามพี่วสินทร์นิดนึงครับทำไมตัดสินใจออกรถคันนี้ครับผม
ผมไม่เคยใช้มอเตอร์ไซค์เลยจนอายุ40กว่า แล้วก็มาใช้สกูตเตอร์ขี่ไปส่งลูกไปโรงเรียน พอขี่ใช้สกูตเตอร์รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนมันเป็นแบบเขาเรียกอะไร มันไม่เท่อะ
อาครับเข้าใจฟีล
แล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะได้รถมอเตอร์ไซค์ผู้ชายสักคันหนึ่งเหมือนสมัยหนุ่มๆเราเคยขับรถเกียร์ธรรมดาได้ใช่ไหม
อืม
ก็เลยอยากจะลองขี่รถมีคลัตช์บ้าง แล้วก็ไปลองดูที่มอเตอร์โชว์ปรากฏว่าไปถูกใจหน้าตาไอ้คันเนี้ยมันสวยแล้วพอมันนั่งแล้วมันสบาย ไปเทียบกับยี่ห้ออื่นนะคันเนี้ยนั่งสบายขาถึงแล้วด้วยความที่ผมไม่เคยขี่เลยใช่ไหมผมมือใหม่อ่ะคือเอาเรียกว่าไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์มีคลัตช์เลยอ่ะ
ครับผม
ก็ไปที่โชว์รูมแล้วเขาให้ลองขี่ก็ขี่ได้เพราะว่าเราก็พื้นฐานขับรถเกียร์ธรรมดาเป็นไง
อืม
พอขี่ปุ๊บก็เลยชอบก็เลยซื้อแล้วมันก็รู้สึกว่าดีเพราะว่ามันเบา แล้วมันก็เขาเรียกไม่แพงมาก ค่าบำรุงรักษาก็ไม่แพง ค่าประกันก็ไม่แพง อะไรอย่างเงี้ยคันก็ไม่ใหญ่ ก็ลงตัวครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่วสินทร์ก็คือสรุปนะครับเท่าที่เข้าใจเนี่ยพี่วสินทร์มองว่า Eliminator เนี่ยเป็นรถที่แบบขี่ง่ายนะครับสำหรับพี่วสินทร์ที่ยังเป็นมือใหม่เนาะในการเพิ่งมาขี่รถมีคลัตช์แต่ก็มีทักษะอยู่แล้วก็เป็นรถที่
มือใหม่ใช่ใช่
ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับ เป็น feeling เดียวกับผู้ใช้ในญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนาะเป็นประมาณนี้ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับคุณพล
ครับก็จบลงแล้วนะครับกับการพาดูทัวร์โรงงาน Kawasaki ในครั้งนี้ครับยังไงก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ เพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้เดินดูทุกลายการผลิตนะครับ แต่ก็พอให้เห็นแล้วครับว่าตอนนี้ทาง Kawasaki นะครับก็ยังเข้มงวดในเรื่องของการประกอบนะครับ งานคุณภาพต่างๆ แล้วก็เน้นในเรื่องของการส่งออกเป็นหลักครับเพราะว่าในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วย วันนี้ผมพลก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ